รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้มาชวนคุณผู้ชมใช้ชีวิตแบบ in trend ในแบบ Eco Lifestyle นะคะ Eco Lifestyle จะช่วยคุณประหยัดพลังงานได้ค่ะ กับเรื่องใกล้ ๆ ตัวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของหลอดไฟในบ้านค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟในบ้านทั้งหมดนะคะ ให้เป็นหลอดไฟประหยัดพลังงาน คุณจะประหยัดไฟได้ถึง 1 ใน 4 ค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด เครื่องปรุงรสไอเชฟ รับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า 10 ล้านซอง AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ค่ะบ่ายวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องราวที่ฮอตฮิตและเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะได้ยินได้ฟังค่ะ ต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เนี่ยมาคุยกับคุณหมอเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันมาก่อนแล้ว เรื่องของไหมเกี่ยว ใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันไปเรื่องไหมกรวยละลาย
อือฮึ
อันนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ
minor change ของ next generation ขึ้นมาอีก
พอคุยกับคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกมีอะไรที่ล้ำไปกว่านั้นอีก
ล้ำที่สุดแล้วค่ะ ไหมเกี่ยวหรือว่า hook thread เนี่ยนะคะคือจะเป็นตัวที่เป็นขอ
ค่ะ
เป็น hook อะค่ะ เป็นตะขอ
อืมฟังดูแล้วมันน่ากลัว
แต่ ไม่แต่มันจะเป็นตะขออ่อนๆมันคือเข้าไปเนี่ยตอนเข้าไปเนี่ยลู่กันหมดไม่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีอะไรออกมา มันแค่ตอนที่ดึงขึ้นเนี่ย มันแค่เขาเรียกว่าเกี่ยวเนื้อเยื่อปุ๊บขึ้นมาทำให้มันยกกระชับขึ้น ก็คือมันจะเป็นไหมที่มีแรงดึงสูงกว่าไหมกลวยขึ้นมาอีก
ค่ะ
step หนึ่ง ตัวไหมเกี่ยวเนี่ยมีวัสดุให้เลือกใช้มากมาย
ค่ะ
ใช้เป็นไหมเกี่ยวที่เป็นไหมละลายก็ได้
อืม
ซึ่งจะอยู่ได้ 5 ปี
ค่ะ
แล้วก็มีไหมเกี่ยวซึ่งเป็นไหมทอง
ก็ได้เหมือนกันอือฮึ
ซึ่งจะอยู่ได้ 10 ปี
หน้าทำได้ไหมตัวส่วนอื่นทำได้ไหมคะ
ทำได้คืออันนี้มันข้อดีเลยที่ดีที่คุณเก๋ถามคือตัวไหมกรวยเนี่ยไม่สามารถจะยกส่วนที่เป็น
อืม ค่ะ
body ได้ เพราะว่ามันเล็ก
อ้อ
คือตัวกรวยมันค่อนข้างเล็กฉะนั้นแรงดึงเนี่ยถ้าดึงมากไปเดี๋ยวมัน
ค่ะ
cut through เนื้อเยื่อ มันก็จะไม่ได้ผล
อืม อืมค่ะ
นะคะ ส่วนตัวไหมเกี่ยวเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นเนี่ยสามารถยกกระชับหน้าอก
อืม
ก้นได้
ทุกสิ่งอย่างที่เราอยากจะให้ยกกระชับนะคะ
ใช
แต่ว่าหลาย่คนอาจจะสนใจเรื่องของหน้า
หน้าเหนียงเนี่ยค่ะดีมาก คือฟึบขึ้นไปเลยเกี่ยวปุ๊บขึ้นไปเก็บไว้หลังหู
อย่างนั้นเลยเหรอที่
ใช่
อย่างที่เขาพูดกัน อย่างนี้เราถือเป็นเรื่องของศัลยกรรมไหม
มันอาจจะต้องกึ่งศัลยกรรมนิดๆ มันไม่สามารถจะไปทำตามคลินิกทั่วไปได้อะไรแบบนี้
ค่ะ อืมพอพูดถึงศัลยกรรมพวกเราต้องนึกถึงความที่มันจะต้องเจ็บมากแค่ไหน
กลับบ้านได้เลย มันเป็น surgical result คือได้ผลเหมือนศัลยกรรม
อือฮึ อือฮึ
แต่ non surgery คือหลังทำเนี่ยไม่มี downtime หรือว่าไม่ต้องพักฟื้น
อืม ค่ะ
ไม่มีแผล ไม่มีอะไรที่ทำให้บ่งบอกว่าเราไปทำศัลยกรรมมา
อืม
เลยสามารถกลับบ้านแต่งหน้าได้ทันทีออกงานได้ภายใน2วัน
ค่ะ
นะคะ
คุณผู้ชมคะพอได้คุยกับคุณหมอก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะตั้งแต่ไหมละลายนะคะมาจนถึงไหมกรวย
กรวย
นะคะจนล่าสุดก็คือไหมเกี่ยว
ไหมเกี่ยว
ท้ายสุดอยากจะให้คุณหมอฝากไว้นะคะสำหรับพวกเราหลายๆคนทั้งคุณสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษร้อยไหมได้ไหม
ร้อยไหมได้แต่ว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยการหย่อนคล้อยเขาอาจ
อืม
จะเยอะก็อาจจะต้องใช้เป็นไหมเกี่ยวทอง
ค่ะ อืมนะคะลองเริ่มตัดสินใจดูแต่อยากจะให้คุณหมอฝากไว้เราควรตัดสินใจอย่างไรดีในการที่เราจะปรึกษาเรื่องของการร้อยไหม
ค่ะ คือนะอันดับแรกเนี่ยนะคะก็เรื่องของไหมละลายเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามนะคะซึ่งก็คือดูความน่าเชื่อถือของสถานที่ที่จะเข้ารับบริการนะคะเรื่องของราคา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถูกไม่มีดีฟรีไม่มีในโลกเราต้องใช้วิจารณญาณนะคะว่าด้วยต้นทุนด้วยทุกอย่างแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันจะทำได้ไหมกับอะไรแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเป็นไหม up step ขึ้นมาถึงขั้นกึ่งศัลยกรรมเช่นไหมกลวยไหมเกี่ยวแบบนี้
อือฮึ
อยากให้อยู่ในมือของแพทย์ที่ชำนาญการเฉพาะทางเฉพาะด้านแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรง
แล้วก็เรียนมาเฉพาะด้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครมีปัญหาเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะโทรศัพท์มาสอบถามที่ของขวัญคลินิกค่ะรับรองว่าคราวนี้ได้แบบว่าสวยนะคะกันไม่เรียกว่าไม่เป็นรองใครละนะคะสุข่ภาพจิตดีด้วยค่ะขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ขอขอบคุณของขวัญคลินิกโทร 027899996
ฝากไว้อีกนิดนะคะก่อนที่จะไปชมรายการในช่วงต่อไปค่ะน้ำดื่มนะคะถ้าหากว่าคุณดื่มไม่หมดอย่าทิ้งนะคะนำไปรดต้นไม้ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
มาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะก็ต้องมาทำหน้าที่เป็นเด็กนักเรียนที่ดีย้ำเป็นเด็กนักเรียนที่ดีค่ะ <laughs> ต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะดร.วัชระวรรณฤทธิลงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเก๋ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณเก๋ต้องแนะนำแล้วว่าเราอยู่ที่ไหนเพราะว่าน่ารักมากเลยบรรยากาศนะคะ
ค่ะ ค่ะก็อยู่ที่ธัญญะช้อปปิ้งพาร์คนะคะค่ะ
เดี๋ยวนี้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยสร้างธรรมดาไม่ได้แล้วเป็นอาคารธรรมดาแล้วแบ่งซอยเป็นร้านไม่ได้แล้ว
ใช่ เขาต้องให้พวกเรามาแล้วก็แบบสนุกสนานกับการช้อปปิ้งแล้วต้องถ่ายรูปได้ด้วยอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแนวนี้หมด
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าธีมกับคำว่าคอนเซปต์เนี่ยก็ ถูกใช้แทนกันได้สำหรับสิ่งที่จะนำสิ่งใหม่ๆ แปลกๆ ใหม่ๆ หรือ creativity ให้กับผู้ที่เข้ามาช้อปปิ้งถูกไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
และคนอย่างเราเนี่ยเราเข้ามาช้อปปิ้งทำการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นอะไรคะช็อปอะไรคะ
ค่ะ เป็น shopper
เราเป็น shopper นะคะ ที่นี่เขาก็มีคอนเซปต์อย่างที่ว่าสังเกตว่า
อืม ค่ะ
building ของเขาเนี่ยหรืออาคารเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ เป็นลักษณะแบบเหมือนเป็นสวนแนวตั้งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นะคะ เหมือนเป็นสวนแนวตั้งนะเขามีทั้งสวนแนวตั้งสวนแนวนอนคือเอาทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ green หรือมี garden เข้ามาผนวก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น green อะไรที่ลดพลังงานนะคะ หรือว่า
อืม
ทำให้เกี่ยวข้องกับ energy ไม่ให้มันเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีศัพท์เท่ๆเรียกว่า eco นะคะ
Eco อาจารย์เท่จังเลยแล้วเก๋ก็พลอยพูดไปกับเขาด้วยที่นี่ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Eco
Eco อะไรก็เป็น Eco Department Store หรือ Eco Shopping Center ได้หมดนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะเขามี Eco Market อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
มีหมดเลย เพราะฉะนั้นคำว่า eco เนี่ยถูกเอามาใช้เหมือนเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ขยายเพื่อให้รู้ว่าเมื่อไหร่มีคำว่า
อืม
eco เข้ามาอยู่ใน building เมื่อนั้นก็คือจะมีการเรื่องของลดพลังงาน
ค่ะ
ประหยัดพลังงานนะคะ มีความเขียวอย่างเงี้ยเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน
Eco เต็มๆเนี่ยเขาเป็นคำว่าอะไรคะ
จริง ๆ แล้วนะคะ eco เนี่ยมันมีความหมายในตัวของมันเองอยู่แล้ว คือคำสั้น
อ๋อเป็น
ๆ นี่แหละ
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตัดแบ่งอะไรมาให้มันเท่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตัดแบ่งแต่ไม่ได้ตัดแบ่งแต่ว่า eco เนี่ยเป็นตัวเติมตัวอื่นๆเช่นคำว่า ecology
ค่ะ อ๋อ อา
คำว่า ecology เนี่ยก็จะแปลว่าศาสตร์ เหมือนเราไปเรียนแผนก ecology นิเวศวิทยาอย่างนี้ไอ้นั่นคือถ้าเราไปเรียนเป็นแผนกเนี่ยหรือเรียกว่าเป็นศาสตร์เนี่ยเราก็จะเติมคำว่า
นิเวศวิทยาอ๋อ อย่างงั้น
ecology
วันนี้พอสมควรเลยในเรื่องศัพท์ต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้นะคะเรามาทบทวนกฎการเรียน
อืม
DIY Mind Map กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เรามีกฎอยู่ 4 ข้อนะคะ
อืม
กฎข้อแรกก็คือการรวบรวมคำศัพท์นะคะ
ค่ะ
กฎข้อที่ 2 ก็คือการประกอบประโยคนะคะยังคงต้องถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะ
ค่ะ ไวยากรณ์
กฎที่
ค่ะ
3 ก็คือการเลือกใช้คำศัพท์ที่หลากหลาย วันนี้อาจารย์ก็สอนคำศัพท์ที่หลากหลายเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
และกฎที่ 4 ก็คือพวกเราต้องไม่ลืมการฝึกทำแมปในสมองค่ะ
นะคะ ที่คุณเก๋พูดทั้งหมดเนี่ย เราเรียกเทคนิคทั้งหมดนี้ว่า
DIY Mind Map
DIY Mind Map ทบทวนกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
DIY
ค่ะ
ก็คือ do it
yourself ค่ะ
yourself แปลว่าท่านผู้ชมนะคะ จะต้องทำกระบวนการเหล่านี้เนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะ
สามารถฝึกได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
8-15 ปีจะเป็นกลุ่มที่ฝึกด้วยกันนะคะ
ค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์จะสอนก็คือกลุ่มที่อายุ 15 ปีขึ้นไป คุณจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีในชีวิตประจำวันค่ะ
นะคะ นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามนะคะ
ค่ะ
อยากสอบถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัตินะคะโทรศัพท์มาปรึกษาได้ที่นี่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ EDC นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 081-831-2271 นะคะ หรือ 02-539-2979 หรือ 02-539-2637-8 ต่อ 101 ถึง 19 ได้ทุกเบอร์นะคะ และเราคงจะมีโอกาสเรียนเทคนิค DIY Mind Map หรือพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องหมดเวลาเท่านี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่เป็นนักเรียนที่ดีของอาจารย์ค่ะค่ะ
แน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ EDC สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร 0818312271 025392979 025392637-8 ตอน 101 105 ถึง 111 119
ช่วงขับไปเที่ยวไปกับอีซูซู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ Isuzu ครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสมุทรปราการโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับใหญ่ใช่ไหมล่ะครับเอาเป็นว่าด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจคุณผู้ชมตามแอมมาเลยดีกว่าครับ ปึ๊บ มาครับเดี๋ยวเรามาสักการะกันดีกว่า โอ้โหคุณผู้ชมครับ อลังการมากเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทึ่งสุดๆนะฮะเยี่ยมมากสวยจริงๆแต่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปด้านบน ไปด้านที่เขาเรียกว่าท้องช้างครับเพื่อไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันครับมาเลยครับอันนี้คือแผนที่โลกโบราณนะครับผมของศิลปินชาวเยอรมันซึ่งเขามาฝากฝีมือไว้กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาด้วยนะครับสุดยอดมากครับตอนนี้นะฮะ เรามาถึงท้องพระโรงแล้วครับ โหคุณผู้ชมครับสวยงามมากเลยนะครับด้านบนเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ที่ตักของพระพุทธรูปนะครับนั่นก็คือพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองครับ แหม ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่มาที่นี่สวยจริงๆครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับภาพสวยมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการที่แอมพามาเที่ยวที่นี่ติดถนนสุขุมวิทแบบนี้หันมาเจอช้างเอราวัณสามเสียนสวยมากๆเอาเป็นว่าคุณผู้ชมมีเวลาขับรถคู่ใจของคุณเนี่ยนะครับพาลูกพาหลานออกมาเที่ยวสักการะบูชาอย่างที่ผมบอกได้แต่ว่าวันนี้นะครับเวลาของแอมหมดลงแล้วครั้งหน้าแอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
สนับสนุนโดย ถั่วมันลีหม่งตราเจดีคู่ ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้งยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว น้ำยำซันซอส เร็ว แซ่บง่าย
ร่วมเดินทางโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ปวดเอ็นปวดเส้นใช้เอ็นเส้นเจล มีตัวยาไดโคลฟีแนคช่วยบรรเทาอาการปวดอักเสบของข้อและกล้ามเนื้อ
โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี โทรศัพท์ 02-377-3101-2
ธรรมชาติที่สวยงามที่ทำให้ระยองกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมอีกแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะมาวิวโกกันที่จังหวัดระยองค่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 60 กิโลเมตร เราก็จะเจอกับหมู่บ้านชาวประมง ที่มีบ้านเรือนเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากขึ้น บ้านเรือนเหล่านี้พร้อมที่จะเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบโฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ ที่จังหวัดระยองค่ะ แต่ว่าห่างจากตัวเมืองระยองมาประมาณ 63 กิโลเมตรนะคะ ที่ปากน้ำประแสเนี่ยนะคะ จะเป็นที่แห่งเดียวในจังหวัดระยองเลยนะคะ ที่จะมีโฮมสเตย์สบายๆให้คุณผู้ชมได้มาพักนะคะ และที่นี่เนี่ยนะคะเพชรขอบอกเลยนะคะว่าจะเป็นโฮมสเตย์นะคะที่ได้รับมาตรฐานจากโฮมสเตย์ไทยทุกหลังเลยค่ะ มาที่ปากน้ำประแสนะคะ เราก็จะได้เห็นและก็สัมผัสกับวิถีชีวิตชนชาวริมน้ำประแสค่ะ ซึ่งเป็นสายน้ำสำคัญนะคะของจังหวัดระยองค่ะ แถมเราจะได้เห็นผืนป่ากงกลางที่ยืนตระหง่านเป็นกำแพงตลอดแนวปากน้ำประแสด้วยค่ะ และถ้าเราได้พักโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ เราก็จะได้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ชมแสงหิ่งห้อยระยิบระยับตลอดแนวลำน้ำเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นแปลงปลูกป่าของ
ค่ะ
เทศบาลตำบลปากน้ำประแสนะฮะแล้วก็ชาวตำบลปากน้ำประแส
ค่ะ
แล้วก็หน่วยราชการทุกหน่วยนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเราได้รับ พระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถนะฮะว่าที่ใดนะครับ มีที่ว่างนะครับเป็นผืนป่าชายเลนก็ให้ช่วยปลูกต้นไม้กันคนละต้นสองต้นนะครับ ชาวบ้านทั้งหลายในประเทศไทยทั้งหมดนะฮะว่าถ้าใครมีจิตสำนึกที่ดีหรือเพื่อจะตอบแทนคุณงามความดีกับประเทศชาติก็ปลูกป่านี่สำคัญที่สุดเลยครับครับผมครับ
เพชรว่าสำหรับวีลแชร์กับที่นี่นะคะ ก็อาจจะต้องลุยๆกันหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพชรถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ มาเที่ยวทั้งทีนะคะ ก็ต้องมีครบทุกรสชาติ อาจจะไม่สบายเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ แต่สิ่งที่ได้กลับไปแน่ๆคือ สุขภาพของจิตใจซึ่งหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่ๆค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เพชรอยู่ที่อนุสรณ์เรือหลวงประแสนะคะ ตั้งอยู่ที่ปากน้ำประแสนะคะ เรือรบนี้เนี่ยนะคะ ได้ไปรบที่สงครามเกาหลีค่ะ ร่วมกับกองเรือของสหประชาชาติค่ะ เห็นแล้วขนลุกเลยค่ะ เมื่อสงครามยุติลงนะคะ กองทัพเรือเนี่ยก็ได้นำมาเป็นเรือครูไว้ฝึกทหารจนปลดระวางค่ะ ทางจังหวัดจึงได้ขอทางกองทัพเรือนะคะ มาทำพิพิธภัณฑ์ให้ได้เที่ยวชมกัน สังคมที่มีทั้งการให้และการรับ และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันคือสังคมที่พวกเราอยากได้ค่ะ วันนี้วิวโกหมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ เวทีที่เปิดโอกาสให้สตรีพิการไทยได้แสดงออกถึงภาพลักษณ์ใหม่ที่สง่างามมีความสามารถและทัดเทียม การประกวด Miss Wheelchair Thailand 2013 ชิงรางวัลเงินสด 200,000 บาท และของรางวัลอีกมากมาย ส่งใบสมัครมาได้ตามที่อยู่บนจอนี้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติม 0877124404 หมดเขตรับสมัคร 30 มิถุนายนนี้นะคะ
มาเจอกันในช่วงของเส้นทางประหยัดน้ำมันโดย PTT Blue Innovation ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกรถติดนะคะ ไปไหนมาไหนจึงต้องคอยมองหาเส้นทางประหยัดน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะบรรเทาความตึงเครียดนั่นเองนะคะ วันนี้ขอแนะนำเส้นทางที่ใช้การได้ดีค่ะ ถ้าหากว่าใครก็ตามเดินทางจากแยกประชานุกูลนะคะ และต้องการเดินทางต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ โดยที่คุณต้องการจะหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดที่แยกเตาปูนค่ะคุณผู้ชมคะแยกเตาปูนอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังเป็นแยกประชานุกูลนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ แนะนำให้ข้ามสะพาน 99 และไปลัดเข้าซอยพ่วงทรัพย์นะคะ คุณก็จะสามารถไปถึง MRT บางซื่อได้อย่างสะดวกค่ะ ซ้ายมือนะคะถ้าหากว่าคุณมองเห็นเทคนิควิมลนะคะ สักครู่เดียวก็จะถึงสะพาน 99 ค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ข้ามสะพาน 99 แล้วขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ชมวิ่งเลียบคลองประปาค่ะ บนถนนประชาชื่นจะมีซอยเยอะค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องชะลออยู่ตลอดเวลา เวลาที่รถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกจากซอยนะคะ คอยระมัดระวัง ก็จะทำให้การจราจรติดขัด แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะเกือบที่จะหนาแน่นแล้ว เพราะว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงแยกเตาปูนค่ะ เราวิ่งเลียบคลองประปานะคะ อย่างที่บอกซ้ายมือเราจะเลี้ยวเข้าซอยพ่วงทรัพย์ค่ะ มีป้ายบอกชัดเจนนะคะว่าไปถนนเทิดดำริ ในขณะที่เราลัดไปนะคะ ทางจากถนนเทิดดำริก็ลัดมาประชาชื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางยอดนิยมนะคะ ยิ่งในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนั้น เวลาที่เราจะไปทำงานหรือว่าไปเรียนหนังสือนะคะ หลาย ๆ ท่านก็ใช้เส้นทางนี้ค่ะ หรือว่าบางท่านนั้นใช้เส้นทางนี้ทุกวันนะคะ เพราะว่าบริเวณที่แยกเตาปูนนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ ตรงนั้นการจราจรติดขัดและก็ยังต้องติดขัดอีกนานเป็นปีค่ะ ให้คุณผู้ชมตรงเข้าซอยพ่วงทรัพย์มาจนสุดซอยนะคะ พอสุดซอยแล้วให้เลี้ยวขวาค่ะ ตลอดทางนะคะ ก็จะมีป้ายบอกว่าไปเทิดดำริ สุดซอยพ่วงทรัพย์แล้วนะคะ เราก็เลี้ยวขวาค่ะ ในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ทัศนวิสัยในการขับขี่อาจจะไม่ดีค่ะคุณผู้ชมต้องใส่ใจให้มากขึ้นนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนค่ะ โดยเฉพาะที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าหากว่าใช้การได้ไม่ดีคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนใหม่ เรื่องผ้าเบรกก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าใกล้จะหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนใหม่เหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังรวมไปถึงยางรถยนต์ของคุณด้วยนะคะ ถ้าหากว่าดอกยางสึกหรอก็จะไม่เกาะถนนนะคะ ฝนตกถนนลื่นอันตรายค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณผู้ชมควรจะใส่ใจ กับรถคู่ใจของคุณนะคะ ทั้งขับปลอดภัยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ตอนนี้นะคะขวามือก็คือ SCG เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟฟ้า MRT ค่ะ ถึงแล้วนะคะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT บางซื่อนะคะ ลัดมาจากประชาชื่นใช้เวลาสั้นๆค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ ศึกษาเส้นทางให้ดีซะก่อนนะคะ และต้องเลือกใช้น้ำมันที่มีประสิทธิภาพสำหรับรถของคุณด้วยนะคะ เพื่อที่น้ำมันนั้นจะดูแลปกป้องเครื่องยนต์รถของคุณให้ใหม่และสะอาดอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำมันยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับเส้นทางประหยัดน้ำมันโดย PTT Blue Innovation ค่ะ
PTT Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดจากปตท.
ฝากไว้ท้ายสุดวันนี้นะคะ ปั่นจักรยานลดพลังงานเสริมสร้างพลังกายเป็นไอเดียที่ดีใช่ไหมคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ